ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆมาฝากกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ หนี้เยอะแค่ไหนก็ผ่านพ้น เงินไม่พอใช้ เอาตัวแทบไม่รอด ทำอะไรก็ไม่เจริญ ทุกข์เพราะเป็นหนี้ ให้กำเงินเหรียญ อธิษฐานขอหน้าโบสถ์ และขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ทำอะไรก็สำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ลองทำดูนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตที่มีความสุข ครอบครัวที่เพียบพร้อม นี่คือความปรารถนาของใครหลายๆคนที่อยากจะเจอ แต่นี่มันคงเป็นเพียงความฝันของใครบางคน ที่น้อยครั้งจะได้เจอ เพราะเมื่อย้อนทบทวนดู ชีวิตความเป็นอยู่จากปีก่อนๆที่ผ่านมา มันช่างน่าเศร้านัก และหลายท่านต้องล้มลุกคลุกคลาน แทบจะเอาชีวิตไม่รอดในแต่ละวัน แต่ในทางกลับกัน หากชีวิตของคนเราเวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรอะไรที่ต้องการ เชื่อว่านั่นแหละ เป็นผลมาจากบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน รวมถึงการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เหตุที่เป็นแบบนี้ ว่ากันว่าคงเป็นเพราะกรรม กรรมที่เราเคยโกง หรือเอารัดเอาเปรียบใครมา มันเป็นวิบากกรรม ที่หาเงินมาได้ ก็มีเรื่องต้องจ่ายไป ชีวิตมีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น มีแต่อุปสรรคต่างๆนานา ครับ คำว่าหนี้ ชื่อนี้ สำหรับบางคนนั้นเป็นคำแสลงหู เพียงแค่ได้ยินก็ถึงกับขนลุกซู่ ด้วยความเข็ดขยาด บางคนสร้างหนี้ ด้วยความอยากได้อยากมี บางคนต้องเป็นหนี้เพราะความจำเป็น บางคนเป็นหนี้เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ และอีกสารพัดปัญหาครับ เป็นหนี้ก็ว่าลำบากแล้วครับ แต่การหาเงินมาใช้หนี้สิ ยิ่งยากลำบากกว่า และหลายคนหยุดวงการหนี้ของตนเองไม่ได้ จนต้องทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆ จนบั้นปลายในท้ายที่สุด ดังนั้น หากใครที่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้แล้ว คงต้องรีบแก้ไขกันครับ โดยครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าต้องแก้ไขกรรมนี้ให้ได้ สำหรับเรื่องของการแก้กรรมนี้ ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ และใครๆก็เป็นที่เข้าใจกันดี ว่ากรรมใดๆที่ก่อไว้นั้น เราผู้เป็นคนก่อจะหาวิธีการใดมาชดใช้ หรือทดแทนกรรมนั้น เพื่อจบสิ้นไปย่อมไม่ได้ครับ แต่คงจะพอทำได้ ก็คือเพียงรีบสร้างกรรมดี เพื่อเข้ามาเสริมเพิ่มแรงบุญนั่นเอง ครับ หลายคนอาจจะเจอกับปัญหาการเงินในชีวิต แม้ขยันทำงานแทบตาย แต่รายได้กลับไม่พอใช้ หามาเท่าไหร่กะว่าจะเก็บออม แต่ก็ดันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไปตลอด มีความลำบากเรื่องการเงินมาก มีความตกทุกข์ได้ยาก การเงินก็ย่ำแย่ จนต้องมีภาระเพิ่มขึ้นมา คือต้องไปหยิบยืม ก็ให้เกิดสิ่งที่ใครๆก็ไม่อยากจะเจอ คือการเป็นหนี้สินท่วมหัวตามมา เรื่องนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนวิธีแก้กรรม เป็นการแก้กรรมหนี้สินล้นพ้นตัว แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับ เราก็ควรที่จะระลึกไว้เลยเสมอ ว่าการที่เรานั้นจะทำความดีและเว้นความชั่วนั้น เราจะไม่กลับไปทำสิ่งที่ผิดพลาดอีก และถ้าหากใครที่เป็นหนี้หนักๆ คือหนักถึงหลักแสนหลักล้าน ก็ให้เราแลกเหรียญ จะเป็น1บาท 5บาท หรือ10บาทก็ได้ครับ แล้วนำไปตั้งจิตอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ซึ่งโบสถ์ที่จะทำพิธีนี้ ต้องมีพระประธาน และขอแนะนำนะครับ ว่าเราจะต้องทำบ่อยๆ ว่ากันว่า เมื่อทำแล้วชีวิตจะดีขึ้น การงานจะราบรื่น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ซึ่งขั้นตอนการตั้งจิตอธิษฐานที่หน้าโบสถ์นั้น ก็ให้เรากำเหรียญที่นำมา นั่งคุกเข่า หรือยืนอยู่หน้าโบสถ์ ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วอธิษฐาน โดยว่าตามนี้ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หากลูกมีกรรมเคยโกง และยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็ว่าไปครับ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ ตรงนี้ให้เอ่ยชื่อพระประธานที่โบสถ์ แล้วก็ขอให้พระในวัด เอ่ยชื่อของหลวงพ่อในวัดนี้ และพระแม่ธรณี จงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นนะครับ ให้เรานำเหรียญหรือปัจจัยนั้น ไปใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด โดยเชื่อว่า เหรียญคือสื่อแทนเรา เพื่อขออโหสิกรรม ส่วนการอธิษฐานเก็บทรัพย์ไม่อยู่ ก็ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ โดยให้เราตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้ จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน ครับนี่ก็เป็นการแก้กรรมที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมา หากใครมีปัญหาการเงินย่ำแย่ ก็ลองทำตามดู ขอเพียงเชื่อและศรัทธา ลองทำดูสักครั้ง มันไม่ยุ่งยากเลย ไม่เสียหายอะไรครับ ท่านผู้ฟังครับ เชื่อเรื่องเวรกรรมไหม กรรมที่ทำให้เกิดระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ บางคน กรรมก็อาจจะมาในรูปแบบของการเจ็บป่วย มีความทุกข์ใจ มีฐานะยากจน หรือคนรอบข้างสร้างแต่ความทุกข์ให้ ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ขัดสนเงินทอง จนก่อให้เกิดหนี้สินท่วมหัว ว่ากันว่า อีกวิธีหนึ่งที่หลายๆคนทำกัน แต่ครูบาอาจารย์ก็เคยแนะนำว่าหากว่าเราไม่ไปขอขมากรรม จะมีเจ้ากรรมนายเวรมายึดติด และเชื่อมโยงกันไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ในฐานะมนุษย์โลกคนหนึ่ง ที่ไม่มีทางรู้หรอกว่าเราแต่ละคนมีกรรมติดตัวกันมาบ้าง กรรมใดที่ทำให้เราทุกข์ ให้เราเดือดร้อนอยู่เรื่อยๆ เหล่านั้นเราต้องหาทางแก้ แต่สิ่งหนึ่งที่พึงทำได้ ก็คือการขอขมา ซึ่งนี่แหละคือตัวช่วยครับ เพื่อไม่ให้เราผูกติดกับเจ้ากรรมนายเวร หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นไปทุกชาติภพ พระท่านก็เคยสอนนะครับ ว่าต่อให้เราจำไม่ได้ก็ตาม ซึ่งการขอขมากรรม ก็น่าจะเป็นการกระทำที่สมควรอย่างยิ่ง ว่ากันว่าก่อนหลับนอน เราควรตั้งจิตอธิษฐาน สวดขออโหสิกรรมด้วยทุกครั้ง โดยหลังจากสวดมนต์ก่อนนอนตามปกติแล้ว จากนั้นก็ตามด้วยบทขออโหสิกรรม โดยกล่าวว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติไหนก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า จะได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยในทรงแห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ เทอญ ท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อเปรียบเสมือนเข็มทิศแห่งชีวิต ที่จะคอยชี้นำชีวิตของเราไปในทางต่างๆ ความเชื่อที่ดีจะนำพาชีวิตไปในทางที่ถูกที่ควร แต่จะทราบได้อย่างไร ว่าความเชื่อของเราจะถูกต้องเสมอ เรื่องการเป็นหนี้ก็เช่นกัน ถ้าเรามีความเชื่อที่ถูกต้อง การจัดการหนี้ก็ทำให้เราหมดเร็วขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามีความเชื่อที่ผิด การจัดการหนี้ก็ผิดที่ผิดทาง ทำให้เรายังคงไม่หลุดพ้นจากหนี้สินที่เราก่อกันขึ้นมา แน่นอนครับ คงจะไม่มีใครอยากตกอยู่ในสภาวะของการเป็นลูกหนี้ ดังเรื่องราวของชายท่านหนึ่ง ที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน โดยเขาได้เล่าไว้ว่า ผมเคยเจอวิกฤตหนี้2 ครั้ง ครั้งแรกคือต้มยำกุ้ง ครั้งที่2คือโควิด โดยครั้งแรก ผมเป็นหนี้ธนาคารทหารไทยครับ มีหนี้อยู่ 400,000 บาท ก็ใช้วิธียืมเงินเพื่อนที่ทำงาน 200,000 โดยให้ดอกเบี้ยปีแรก 3% และเพิ่มดอกเบี้ยทุกปี ปีละ 1% ซึ่งตอนนั้นดอกเบี้ยเงินฝากคือ 1% แล้วเอาเงินที่ยืมเพื่อนมาไปตัดหนี้ธนาคาร ที่ดอกเบี้ยประมาณ 9% หรือ 12% จำไม่ค่อยได้แล้ว คงน่าจะประมาณนี้แหละ จากนั้นก็ผ่อนกับเพื่อนประมาณ 3 ปี ก็หมดไปครับ เงินอีก 200,000 บาทก็ได้มาจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัท คือลาออกจากบริษัทเก่า แล้วหางานบริษัทใหม่ที่มีเงินมากกว่า ตอนนั้นโชคดีที่เศรษฐกิจกำลังงูหัว ทำให้ได้งานง่าย แล้วกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ให้ผลตอบแทนสูง และครั้งที่2ผมเป็นหนี้ธนาคารกรุงเทพครับ หนักกว่าเดิม คือ 1.17 ล้านบาท ผมกู้มาซื้อที่ดินเมื่อปี 2560 เพื่อขยายกิจการพักขนาดเล็ก คล้ายๆโฮมสเตย์ครับ ลูกค้า95%คือชาวต่างชาติ ก่อนหน้าโควิดระบาดในไทย ได้ดูข่าวที่จีนมาระยะหนึ่งแล้ว พอประกาศภาวะฉุกเฉินในไทย เมื่อเดือนมีนาคม ผมก็ประกาศขายที่ทันที ซึ่งเป็นที่คนละแปลง กับที่กู้เงินซื้อ ผมคำนวณดอกเบี้ยที่จะต้องเสียเงินกู้ เป็นระยะเวลา1 ปี แล้วลบออกจากราคาตลาดของที่ดินที่จะขาย แล้วตั้งราคาขายตามที่คำนวณได้ ต่ำกว่าราคาที่ดินข้างเคียงที่ประกาศขาย เพื่อจูงใจการซื้อ เหมือนจะเสียโอกาส แต่ผมต้องการปลดหนี้ให้เร็วที่สุด ขายที่แล้วก็ได้เงินมาแค่600,000ต้องบวกเงินจากประกันชีวิต ครบกำหนดก็ชำระได้พอดี คิดว่า ถ้าเงินยังไม่พอก็จะขายรถครับ และถ้าเงินยังไม่พออีก ก็จะเอากิจการซอยเป็นหุ้น แล้วออกขายหุ้นให้เพื่อนและญาติๆสัดส่วนการเป็นเจ้าของกิจการก็จะน้อยลง และเมื่อกิจการดี ค่อยเอาเงินไปขอซื้อหุ้นคืน มันก็คือวิธีการยืมเงินแบบหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งก่อนก่อหนี้ครั้งที่2นี้ ผมคำนวณไว้แล้ว ว่าเมื่อวิกฤต จะมีเงินจากตรงไหนมาตัดหนี้ได้บ้างให้เร็วที่สุด ตอนนี้ก็เลยไม่มีหนี้แล้วครับ ท่านผู้ฟังเห็นไหมครับ ว่าเรายังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการจัดการหนี้สิน เกี่ยวกับเรื่องการเงินอีกหลายอย่าง ฉะนั้น การทำความเข้าใจในเรื่องของความเชื่อที่ถูกต้อง โดยการตั้งเป้าหมายทางการเงิน การรู้สาเหตุของการเกิดหนี้ และปฏิบัติที่ถูกต้องในการชำระหนี้ ประกอบกับการปรับพฤติกรรม ในขณะที่เรายังมีหนี้ ก็สามารถที่จะทำให้เรา จัดการกับหนี้สินได้อย่างถูกที่ถูกทาง และเกิดความมั่นคงในชีวิตถึงบั้นปลาย ครับผู้ที่ยังไม่มีหนี้ หรือกำลังคิดจะมีหนี้ หรือผู้ที่มีหนี้อยู่แล้ว ให้สามารถจัดการหนี้ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นวิกฤตที่ย่ำแย่ และค่อยๆแก้ปัญหาไป ผมเชื่อว่า ทุกปัญหาจะมีทางออกครับ
ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ